Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  บอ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 บล็อก A but it just like that. Walk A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  walk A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  walk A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  walk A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  ball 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 block A but it just like that. Three two how you like that da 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 da. Boom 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 boom. How you like that da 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 da.
สวัสดีค่ะ พวกเรา บี เอ็น รักโลกค่ะ เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหาเสนีนนทบุรีค่ะ ปัจจุบันโลกกำลังเผชิญกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่าสภาวะโลกร้อน ส่วนหนึ่งเป็นผลกระทบมาจากการตัดไม้ทำลายป่า เพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ จากวิกฤตดังกล่าว จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน การแก้ปัญหาโลกร้อน วิธีหนึ่ง คือการปลูกต้นไม้เพื่อทดแทน
ซึ่งทางโรงเรียนเราได้ตระหนักถึงปัญหาสภาวะโลกร้อน และผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่โรงเรียน นั่นก็คือการปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ
และโรงเรียนของเรามีพื้นที่สีเขียวตรงไหนบ้างคะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ทางโรงเรียนของเราได้มีการรณรงค์ให้ความรู้ และส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้ การปลูกพืชผักสวนครัว รวมไปถึงการดูแลรักษาทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านของนักเรียนค่ะ ปัจจุบันเรามีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
พื้นที่สีเขียวที่ว่านี้ทำให้เราได้รับก๊าซออกซิเจนอย่างเต็มปอด และให้ร่มเงาให้กับเราได้ทำกิจกรรมที่เกิดประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
และที่สำคัญยังช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่หนาแน่นบนชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสภาวะโลกร้อนได้ด้วยค่ะ
พวกเรา บี เอ รักโลก
พร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เย้